เป็นเรื่องของส่วนกลาง นะของกงสุลหรือของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ ประการที่
บอกกับทางการไฟฟ้าภูมิภาคว่า จะมีการตั้งสำนักงานชั่วคราวและต้องการใช้ไฟฟ้า
ก็จะกลายเป็นว่าเป็นของฟังก์ชัน นะฮะไม่ใช่ของ area นะก็มีทางคือคำนวณให้ด้วยนะประมาณ10 ล้านเนี่ยแล้วผมถามว่า ทางสำนักงบจะให้ทางจังหวัดไหมเนี่ยเมื่อเปิด ใช้เป็นการชั่วคราวเนี่ยมันจะไปชนกับ เหมือนด่านศุลกากรป่าไร่ป่า จริงๆอันนี้มันเงินมันน้อยกว่านั้นอีกนะครับ
สักครู่ท่านผู้ว่าก็พูดเรื่องของจุดที่จะทำชั่วคราวขึ้นมา ท่านอยากให้ทำ
ว่าค่ะ มากลับรถแล้วก็ตั้งแถวตรงนั้นน่ะ แบบตั้งแถวเลยอ่ะ ก็เตรียมพอส่งท่าน
ในด่านอยู่ไหน
ในด่านวิ่งมาแล้วครับ
แล้วท่าน เหลือแต่งานบริเวณภายนอก แล้วก็จะยกโครงหลังคาขึ้นแล้วก็ยกใหม่
ตรงนี้หยุดเหรอผู้ว่าพักเที่ยงครับพักเที่ยง แคมป์คนงานอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ที่เห็นว่า
จะมี ถัดไปนิดหน่อยท่านนะก็ให้เวิร์กเนี่ยท่านนะ100 กว่าไร่แล้วก็เอาดินจากข้างล่างมาทำถมที่โครงการนั่นขุดบ่อลอกไปแล้วเอา
ไม่ด้านนี้ แล้วลานจอดอะลานจอดมัน มีที่จอด
มีครับ
ลานจอด
ใช่ใช่ไหม
มีแนวจอดรถอยู่ครับเป็นพื้นที่อยู่เนี่ย
เนี่ยอัดเข้าไปอีก
ใช่
เพราะงั้นมันปุ๊บเดี๋ยวทำไปปุ๊บเดี๋ยวก็หักครึ่งหักกลางท่านเพราะว่าดินเหนียวเนี่ยถ้าน้ำไปปุ๊บ ถ้าสองชั้นมันจะหยิบแข็งขึ้นแต่ชั้นเดียวมันจะไม่ค่อยแข็งแรง
มันใหญ่กว่าฝั่งนี้ประมาณ4 เท่าครับ แล้วก็งานเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 47% นะครับในส่วนของถนนเนี่ยเขาเชื่อมมาถึงคอสะพานเลย นะครับตัวทางฝั่งนู้นน่ะคนงานจะ200 คนมันจะขึ้นพร้อมกัน
เพราะงานถนนก็ถึงชั้น
ไอเทคอนกรีต ก็จะตอนนี้กำลังจะมุฟเข้าไปในส่วนของ
ดักตรงสะพานใหม่เลยได้ รอตรงที่เดิมก็ได้รอตรงที่เดิมก็ได้เดี๋ยวไปรอที่เดิม
ประชุมเจอกับท่านปอ ทุกวัน
อะไร